สวัสดีครับ คลิปนี้พามารับชมงานร่องระบายน้ำครับที่เราทำภายในหมู่บ้านนะครับ นี่เป็นร่องระบายน้ำที่เราทำนะครับ ก็ตามแบบมาตรฐานของกรมทางหลวงชนบทนะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศครับ นี่ก็เป็นงานร่องระบายน้ำภายในหมู่บ้านนะครับ เป็นฝารางครับ 15 เส้นนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ฝาราง 15 เซนครับสำหรับงาน รางระบายน้ำของเรานะครับ มีความยาว 100 เมตรนะครับ มีความยาว 100 เมตรครับ ส่วนหน้าบ้านเราก็จะเทคอนกรีตคืนให้กับคุณแม่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็น้ำไหลสะดวกครับ ส่วนปลาย ถนนนะครับ ก็จะมีบ่อพักนะครับ ไว้ให้นะครับ นี่ก็เป็นงานระบายน้ำครับ ก็สุดท้ายก็จะมีบ่อพักนะครับ บ่อพักเล็กนะครับ ไว้เชื่อม กับ งานรางระบายน้ำในช่วงต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวพามารับชมนะครับ เป็น บ่อพักเล็กนะครับ นี่ เป็นบ่อพักเล็กครับ เพื่อที่จะเชื่อม ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นบ่อพักของ เทศบาลเขาทำไว้อยู่แล้วนะครับนั่นอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่เป็นงาน ทำร่องระบายน้ำนะครับ ก็ความยาวก็ 100 เมตรนะครับ 100 เมตร เราใช้เวลาทำก็ประมาณ เกือบ 2 อาทิตย์นะครับ เพราะว่าเราต้องรอให้คอนกรีตผนังของคอนกรีตเซตตัวนะครับ แล้วก็รอให้ระยะเวลาของฝารางนะครับเซตตัวอย่างน้อยๆก็ 1 อาทิตย์นะครับ เราค่อยได้เจาะลงนะครับ หรือว่า เอาลงแล้วก็เทบ่านะครับ นี่ก็เป็นงานร่องระบายน้ำนะครับ ก็ต้องให้คอนกรีตเซตตัวอะไรด้วยนะครับ ไม่ใช่หล่อแล้วแล้วก็เอามาวางเลยนะครับ ก็สวยงามครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไหลทางเดิมนะครับ นี่ ไหลทางเดิม เผื่อมีการขยายนะครับ เผื่อมีการขยายหรือว่าเทคอนกรีตเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ไหลสะดวกครับ เพราะว่าด้านโน้นมันจะสูงนะครับ แต่ด้านนี้มันต่ำนะครับ ด้านนี้มันต่ำลงไปนะครับ นี่ก็เป็นงานร่องระบายน้ำนะครับ ภายในหมู่บ้านนะครับ เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอผลทดสอบลูกปูนนะครับ ก็จะทำการส่งเรื่องเบิกเงินกับทางเทศบาลนะครับ ต้องรอผลทดสอบนะครับ รอการบ่มคอนกรีตนะครับ ต้องรอการบ่มคอนกรีตให้ครบ 28 วันนะครับ แล้วค่อยไปกดลูกปูนที่ทางหลวงชนบทนะครับ ในลำดับต่อไปพอได้ผลทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาผลทดสอบมาให้ทางเทศบาลนะครับทำการเบิกจ่ายให้กับเรานะครับ นี่ก็คืองานก่อสร้างงานราชการนะครับ หรือว่างานหลวงนั่นเองนะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ถ้างานร่องระบายน้ำเราทำได้มาตรฐานยังไงก็คอมเมนต์ให้กับเราทีมงานของเราไว้ด้วยกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ